อ่าครับพี่น้องสมาชิกสุริยะชัยพรนะครับ ก็ภารกิจของอาจารย์ทนก็ไม่เพียงแต่ไปเยี่ยมที่บ้านเท่านั้นนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ทำงานเราก็ไปด้วยครับ วันนี้จะพาไปเยี่ยมใครเราตามไปด้วยด้วยกันครับไป สวัสดีครับ วันนี้มาเจอน้าแหม่มนะครับน้าแหม่มทำงานอยู่ที่บิ๊กซีดอนจันทร์วันนี้ดีใจมากเลยก็ วันหลังจะมาเยี่ยมอีกนะครับ วันนี้มีเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มีพี่น้องห้าคนนะครับ มีน้าแหม่ม มีน้องมั่มนะครับ มีคุณแม่จันมณี มีน้องพิมพ์เป็นลูกสาว แล้วก็คุณก๊อฟที่เป็นลูกเขย แล้วก็มีนาล่านี่ก็อยู่ที่บ้านที่เราไปร้องเพลงตามบ้านกัน วันนี้มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมน้าแหม่มแล้วก็เรารู้แล้วนะครับว่าน้าแหม่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เรามีจะมีโอกาสมาเจอกับน้าแหม่มต่อไป วันนี้ขอบคุณมากครับ วันหลังจะมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าแหม่มครับ